นะ
ครับ
หมายความว่าเจ้าของเขาอยู่ที่ไหน
อ๋อที่ดินตรงนี้ที่เรายืนกันอยู่นี่
ไปยืมหน่อยได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
นะครับ อ๋อเป็นของยายเกิ้ลครับ
ฮะตอนนั้นถ้าตัวอาตมาเนี่ยนะจะขอซื้อที่ตรงนี้สร้างวัดเนี่ยโยมยายจะขายไหม
ครับแต่ว่าเอเท่าที่ผมเห็นเห็นรู้รู้มาเนี่ยครับคนมาขอซื้อกันหลายเจ้าเต็มทนแล้วครับท่านอาจารย์ครับ
ใช่
แต่ยายเกิ้ลไม่ยอมขายครับ
โอ้เอาอย่างนี้โยมเหลิม
ครับ
หมายความว่าโยมจะให้โยมเหลิมเนี่ยพาไปหาโยมเกิ้ล
โอ้ครับ
นะฮะ
ได้ครับ
ฉะนั้นก็หมายความพรุ่งนี้ เจ็ดโมงเช้า
ครับ
เรามาจะเอารถเนี่ยมารับโยมเหลิมที่หน้าวัดบัวแก้วเกสร
โอ้
และโยมเหลิมมารอตรงนี้นะ
ครับครับครับได้ครับได้ครับท่านอาจารย์ครับได้ครับ
อ่า ได้ได้ ได้ได้
เอ่อตามเวลาที่ท่านอาจารย์นัดนี่ผมจะ
ใช่ใช่เพราะอาตมาจะได้คุยกับโยมยายว่าหมายความความประสงค์อยากจะซื้อที่ตรงนี้สร้างวัด
ครับครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปคุยกับโยมยาย
ก็ อาจจะไม่อาจจะไม่แน่นะครับบางที
ใช่ใช่ใช่
อ่ายายเกิ้ลอาจจะเปลี่ยนใจขายท่านอาจารย์ก็ได้
ได้ได้ได้
<laughs> ครับครับครับ
ไม่ออกเลยครับ
อ๋อเดินออกอะเดินออกนะโอเคเอาออกนี่
ไม่กลับบ้าน